แน็ก ชาลีอัปเดตล่าสุดหลังโสดสนิท แน็ก ชาลีอัปเดตล่าสุดหลังโสดสนิททำเอาแฟนๆใจละลายไม่หยุด หลังจากที่มีกระแสเรื่องความรักอยู่พักหนึ่ง ประกาศสถานะว่าโสด ในที่สุด แน็ก ชาลีไตรรัตน์ก็ได้เผยคลิปวิดีโอออกมาให้หายคิดถึง ช่วงหลังเจ้าตัวไม่ค่อยอัปเดตให้ได้เห็น แน็กได้โพสต์คลิป TikTok เป็นคลิปที่เจ้าตัวเก๊กท่าหามุมหล่อๆ หันซ้ายหันขวาให้เห็นทุกมุม ทำเอาแฟนๆก็ละสายตาไม่ได้ ใจละลายกันเป็นแถบ มีแคปชั่นว่า ว้ากำลังจะพูดยาวๆบอกเพื่อนๆว่าชีวิตดีนะครับ กลับมาลุยทำงานแบบมีความสุข วิดีโอตัดไปก่อน เดี๋ยวมาบ่นใหม่คลิปหน้า เผื่อนึกถึงกัน แฟนๆก็แห่กดไลค์รัวๆ แถมคอมเมนต์กันเพียบ